บางครั้งคนเรามักจะชอบละเลยความรู้สึกของคนใกล้ตัว โดยเฉพาะคนข้างกายที่เขาสามารถเอาอกเอาใจเราได้ และรู้ใจเราไปซะหมดทุกอย่าง ซึ่งสุดท้ายแล้วพฤติกรรมแบบนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุในการทำลายความรู้สึกของกันและกันนะครับ ส่วนบางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักว่าทำไมเราถึงต้องใส่ใจดูแลความรู้สึกของคนรักมากขนาดนั้น งั้นเดี๋ยวลองมาฟังเหตุผลดีๆที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันดีกว่านะครับใน สี่เหตุผลสำคัญทำไมเราถึงต้องแคร์คนข้างกายให้มากๆนะครับ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง เพราะว่าเขาดีกับเรา การจะหาใครสักคนที่ดีกับเราโดยไม่คาดหวังผลตอบแทน จะว่าไปก็นับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากสำหรับสังคมในยุคปัจจุบันนี้จริงๆนะครับ เพราะในบางครั้งเราเองก็มักจะถูกผู้อื่นเข้าหาโดยการคาดหวังอะไรสักอย่างเหมือนกัน การมีคนข้างกายที่สามารถมอบความจริงใจให้กับเราได้อย่างแท้จริง แล้วก็เต็มร้อยจึงถือเป็นเรื่องราวดีๆและบุคคลดีๆในชีวิตที่ควรคู่แก่การรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ยังไงนะครับ สอง เพราะว่าเราเป็นความสุขของเขา ความสุขของความรักอาจจะมาจากการเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายของกันและกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ กับการที่ขึ้นชื่อว่าเป็นความสุขของใครสักคน แต่เมื่อได้รับมันมาแล้ว ก็ควรที่จะให้เกียรติและรักษาน้ำใจของผู้ให้เอาไว้ โดยเฉพาะคนข้างกายที่เขาให้เราเป็นทั้งแสงสว่างและโลกทั้งใบของเขา แม้ฟังแล้วอาจจะดูเวอร์เกินไปสักหน่อย แต่เชื่อเถอะนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องจริงสำหรับคนมีคู่เสมอ สาม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จะจบลงเมื่อไหร่ ว่ากันว่าขีดจำกัดของความอดทนในชีวิตของคนเรา มันไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และสิ่งต่างๆ ที่แต่ละคนนั้นได้รับมา หากยังไม่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง ฟางเส้นสุดท้ายที่ใกล้จะขาด ก็อาจจะขาดลงได้แบบไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นการรักษาความสัมพันธ์ให้ดีในทุกๆวัน จึงเปรียบเสมือนเป็นกาวใจสมานแผล ช่วยทำให้ความรักเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นยังไงนะครับ สี่ เพราะความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม เมื่อขึ้นชื่อว่าความรัก เรามักนึกถึงความสุขและความอิ่มอกอิ่มใจที่คนทั้งคู่มอบให้แก่กัน เพราะฉะนั้นถ้าหากยังอยากจะมีความสุขสมหวังกับความรักอยู่แล้วก็ต้องหมั่นดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของคนข้างกายเอาไว้ให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาถนอมน้ำใจ การกระทำที่บ่งบอกความเป็นห่วงเป็นใย เพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถทำให้เราได้เจอกับความรักดีๆได้แล้ว เห็นไหมครับ ข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันสำหรับเหตุผลดีๆ ที่เราถึงต้องใส่ใจดูแลความรู้สึกของคนข้างกายเป็นพิเศษ ส่วนเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีข้อมูลความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ